ถอนออกมาเลยครับ ดูดิ ป่ามันสูงฮะ แล้วเราไม่ได้เกี่ยวนานแล้วด้วย จึงต้องคุก ผมว่าแล้วเรียบร้อย รถอืดเลยบืดปืดโอ้โหเจอข้าวหนาๆหน่อย ดูดิลูกกิ้งท้ายเครื่องอ่ะจะยันกันแล้ว ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ข้าวน่าจะเป็น85สมังครับ วันนี้ตอนสายๆครับ10 โมงกว่าๆกำลังจะเริ่มลงฝั่งตรงข้ามนู้นเห็นหัวรถขาวๆนั่น น่าจะลงไปก่อนแล้วครับ แล้วก็ไม่มีงานด้วยวันนี้ ออกสายๆหน่อยไม่เป็นไร มาคันเดียวครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอยู่ บ้านบึงนะตรงลานอเนกประสงค์ที่อยู่กลางทุ่งนาครับ เอาล็อกกี้มาวันนี้ปลุกผีขึ้นมาแล้ว <laughs> หลังจากไปบรรทุกฟางอยู่สักพักครับ ส่งฟาง พอหมดฟางวิ่งแล้วครับมา เข็น รถเกี่ยวกันดีกว่า งานก็เริ่มบางครับช่วงนี้จะมีอีกทีเป็นช่วงสิ้นเดือนครับ สิ้นเดือนไปแล้ว เพราะว่างานนาปังมัน ไม่ได้แบบต่อกันเลยนะฮะ มันประมาณว่าใครทำก่อนเกี่ยวก่อนข้าวหนักข้าวเบา ข้าวอายุสั้นข้าวอายุมากอะไรเงี้ยฮะ ก็ประมาณนี้ ราเชนมาครับวันนี้ มากับจอยเจริญการช่าง รถ เข็นข้าวรถรองข้าวก็น่าจะเป็นลุงน้อยครับ เป็นนา เสียต๊อกครับลูกชายของผู้ใหญ่เดชที่เราเกี่ยวว่านู่น ก็ไม่ได้มาเกี่ยวหลายคราวแล้วครับแปลงนี้ เพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจเพราะอะไรเนาะ ก็เป็น2 ปี 2-3 ปีแล้วมั้ง ไม่ได้มาเกี่ยวแปลงนี้ แปลงที่เราเกี่ยวก็นู่นครับอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะฟากต้นไม้ไปแปลงใหญ่เขาแปลง30 กว่าไร่ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า อะไรยังไง มาสักพักลุงน้อยก็โทรมาครับว่า เกี่ยวยัง ก็บอกว่าใกล้ถึงแล้วออกมาเลย หน้าร้านรถเกี่ยวครับเป็นลานปูนกว้างสัก ไร่นึงได้มั้ง น่าจะได้ครับ ก็ออกจากบ้านผมมา10 กว่าโลฮะ อยู่บ้านบึงครับ ซอย หลังสถานีตำรวจ เข้ามาสัก 2-3 โลได้มั้ง นากันนู่นเลยครับสุดถึงต้นไม้น่ะ ต้นไม้อยู่กลางกล้องนะฮะ เป็นยาวไปครับ ไม่แน่ใจ2 อันหรืออันเดียว ลืมเหมือนกันไม่ได้มานาน อีดิทก็ปะปลายครับ แต่เจ้าข้างๆผมไม่อยากจะถ่ายให้ดูเลย ฝั่งฝากรถเกี่ยวไปทางนู้นโอ้โห ขาวควักเลย นาเชนก็บอก มันมีหล่มตรงไหนมั้งวะพี่ ผมลืม ไม่ได้มานาน โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าได้มากได้น้อยอะไรยังไงโอเคครับ ครับก็อุ้มแรกฮะ ใช้เวลาหน่อยครับเนื่องจาก ไปชนหลักหินครับ มันหมกอยู่ในป่าหญ้า ถอนหลักขึ้นมาเลย มันหมกอยู่ไงแล้วเราไม่ได้เกี่ยวหลายคราวไงพี่เดชเขาก็ไม่ได้บอก ก็เคยชนมาก่อนนะก็ลืม ไม่ค่อยได้มาเกี่ยวนะครับแปลงนี้ ก็เปลี่ยนหัวจรวดไป1 อันครับใบมีด1 ใบ หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวจะพาไปดูครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปเกี่ยวข้าวมา ลืมถ่ายให้ดูเลย แต่ข้าวเขาหนักปึ๊กเลยนะฮะ ข้าวไม่ก็แน่นดีอยู่แต่อยากมีดีดแต่น้ำหนักนี่ของแท้เลยฮะ แน่นปึ๊ก ครับนี่ครับเพื่อนๆ ที่บอก เบลเลอร์เลย เนี่ยรอยหัวจรวดหักนะฮะ ถอนออกมาเลยครับ ดูดิ ป่ามันสูงฮะ แล้วเราไม่ได้เกี่ยวนานแล้วด้วย จึงต้องคุก ผมว่าแล้วเรียบร้อย มาแล้วครับ อุ้มที่สอง กำลังขึ้นมา ท้ายหมดไปแล้วครับ ไม่ลงไปดูเลย ก็มีตรงนี้แหละครับ เหมืองเก่า เลาะเนี่ย จะหลมหรือเปล่า แต่ทรงก็ไม่น่าแต่ต้องลองแย่ๆดูก่อนครับ โผล่มาแล้วครับข้าว ข้าวเขาน้ำหนักแน่นอนเลยใช้ได้เลย อีกสองอุ้มน่าจะสูสีครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อุ้มเมื่อกี้ เขียนลายเชียนครับ ประมาณเกียนกว่าได้ครับ อุ้มสุดท้าย ได้ไป3อุ้มเต็มๆครับ กับอีกอุ้มสุดท้ายก็ประมาณ เกียนกว่า ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยว พักผ่อนละกลับบ้าน แต่พานท้ายเครื่องมันหมดแล้วครับโหอืดรถอืด ท้องแตกหมดแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรารถขึ้นงานนะ ไปแล้วลุงน้อย 1,000 12,000เด้อ รถอืดเลยบืดปืดโอ้โหเจอข้าวหนาๆหน่อย ดูดิลูกกิ้งท้ายเครื่องอ่ะจะยันกันแล้ว8 เกียร์น่าจะได้ครับ จะไป9ไหมแต่8น่าจะได้ฮะน้ำหนักข้าวพอได้อยู่ ลมลื่นมากเลยครับนะต้นไม้เยอะ